แล้วก็นมสดทุกคนค่ะเราก็ไปนั่งรอกันนะคะ ไปรออาหาร ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับช่อง WM Channel นะคะ วันนี้นะคะ เรามาดื่มด่ำบรรยากาศนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เขาเรียกว่าเนินขี้หมานะทุกคน
เนินขี้หมานะทุกคน
เนี่ยจะพาไปดูขี้หมา มันมีขี้หมาจริงๆเขาเรียกเนินขี้หมา มีแต่ขี้หมา นี่นะคะนี่ดูเลยเนี่ยมีแต่ขี้หมาเนี่ย ขี้หมาเต็มเลย แล้วก็มีรถทีมงานเรานะคะ เหยียบไปแล้วนะ
เหยียบไปแล้วนะคะเหยียบไปแล้ว
อร่อยมาก อุ้ยไม่ใช่ วันนี้มากันกี่คัน วันนี้มากันกี่คันเรามาดูมากันกี่คัน 1 2 3 4 5 6 7 8 มาทั้งหมด8คันนะคะวันนี้ ก็มาขับรถเล่น มาหาอะไรกินตอนเช้าเช้า โอ้ยไม่ใช่ <laughs> ว่าน
อะไร
เป็นซื่อๆเขินเนาะทุกคนเขินเขิน
เขินว่ะทำไมเนี่ยคือไม่ได้บอก
สวัสดี
อะไรครับ
สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ นี่ยังนี่เดี๋ยวมันก็เตรียมกูก่อนดิเดี๋ยว
อะไรก็แบบ ก็เอาแบบ สดๆไง จะมาเตรียมมาเติมอะไรกัน
โอ้กับบอกนี้ว่าสิทายมันจะเรียบร้อยอีหยังอยู่นี่
นี่เด็
ตรงนี้แบบ
วันรออะไรดิ
ผมมาตรการเงี้ย
มาตรการนี่
นี่มาตรการใหญ่มาก หนาวไหม
บ่ห่อนที่หมาเลยเบิ่งเหงื่อออกรถ
ห่อนกูมือ
เหงื่อมันออกอ่ะ
เปียกมันเหรอ
บรรยากาศแบบดีมากทุกคนมีหมอกเล็กน้อย ก็รอบๆก็
ถึงปานกลาง
มีแต่ภูเขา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  นี่
แต่ละอันเจอข่อยแล้วนะ ไม่เคยได้ดีกับเขาสักลูกไม่เคยได้ดีกับเขาสักลูกสักลูกเลยเอาจริง
มาทำอะไรวันเนี้ย มาทำอะไรวันนี้
มาขี่รถเล่น
ขี่รถเล่น
แม่งอยากขี่ม้าเหี้ย
แค่นั้นเหรอ
ใช่
แค่นั้นจริงเหรอ
ไม่มีเป้าหมายอะไรเลย
ไม่มีจุดหมายเลยคุณมีบอกไม่มีจุดหมายไม่มีจุดหมายอะไร ขี่รถเล่นนะคะวันนี้
อันนี้ก็ขึ้นเหมือนกัน
ฮัลโหลสวัสดี ทำอะไรกัน
ทำอะไรกัน
กินอะไรกัน กินขี้หมา กินอะไร กินอะไร เอานึกว่านั่งกินขี้หมา เห็นนึกว่าหิวนึกว่าหิวหิวจัดนั่งกินขี้หมานั่นคุณ <laughs> ล่าสุด <laughs> ไป
อะไร
โอ้ยไปเลย
เอา
ยังไงต่อ
ปล่อยเป็นคนนั่งที่จะบ่เห็นอ่านจะว่าอ่านติ
อ่านอยู่ทำเกมไปบุมีดีเซลเฮ้ยมาแล้วสิไปนั่นเป็นคนโพสไหม
ผู้ใดเป็นคนโพสไม่เป็นทางแยมเป็นคนโพส
เขาแค่นั่นแหละ
เราแช่อยู่
แค่ ไม่ใช่เขาสิเฮ็ดดีเนาะตัวเขาอยู่ในกลุ่มเลย
ไฟเป็นคนแช่
เขาอยู่ในกลุ่มนี่หว่าเขาอยู่ในกลุ่ม
ไฟเป็นคนแช่
เอ้ยยังเขียววันนี้ว่ะเรื่องของผมทำอีก
ทุกคนมาดูรถ ปวก
มันยากไปไหมน่ะช่างภาพไป
รถปวกรถปวก
ดูสภาพรถนะ
อันนี้พ่อมันอันนั้นลูกมันนะ
ดูสภาพ นี่รถใครอ่ะรถใครอ่ะ
ปล่อยมันไปปล่อยมันไปปล่อยมันไปเถอะ
เขาได้มองยี่ตัวมันยังไปได้ชั้นเนาะขึ้นเบิ่งรูป
เออไหนไหนพ่อมันเป็นยังไง
ปวดบุหรี่ด้วยวะ
พ่อมาดู
บุลี่อะเราอะเราบุลี่อะ
ไม่ได้บูลลี่นะ
เราบุลี่อะ
หีใส่ผ้าเดิม
อีไปเลย
ไม่ใช่หีนี่
บุลี่อะบุลี่อะเราอะ
กลัวตำรวจหรือไง
ท่อเดิมอยู่บ้าน
ไม่ทราบว่าทำอะไรคะคุณอ้วน
ซักผ้าที่ไปเห็นติดท้ายรูปไป
มันบอกว่ามันซักผ้า ซักผ้ายัง
ขี่ม้าด้วยน่ะ
ไม่เห็นดอกขยับแล้ว
เราสวัสดี
รถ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 
ภาพดีๆเงียบเบิดเลยวะ
ป่ะค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไป หาอะไรกินกันนะคะ ก็ไปภูนั่งยองต่อนะคะ ยังไงก็ไปเจอกันที่นู่นนะคะ
ใจแอนมันเป็นสัตว์เลย
เออบักใจ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะแบบก็ถึงภูนั่งยองแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปหาอะไรกินข้างในกันนะคะไปค่ะ ทางดีๆไม่ขึ้นนะ ชอบอะไรที่มันยากๆ
อะไรที่มันยาก
จำเลยเอาเลย หลอกบุญมีกะจะให้บุญมีล้มอย่างเงี้ย แกล้งสักหน่อยอะไรอ่ะ สั่งยังปะไปสั่ง ไปข้างในกันนะคะนี่ก็ บริเวณรอบๆนะก็วิวก็ประมาณนี้นะทุกคนเหมาะกับแบบบรรยากาศตอนเช้าๆสายๆอย่างนี้ก็ได้นะคะก็แบบมาหากาแฟหรืออะไรที่แบบร้อนๆกินนะคะ แต่ว่า ตอนเช้าที่นี่อ่ะคนเขาจะชอบมาปั่นจักรยานมาวิ่งอะไรกันอย่างเงี้ยคนก็จะ เยอะนิดนึง ก็บรรยากาศดีมากนะทุกคน ไปเดี๋ยว จะพาไป สั่งของกินกันนะคะ คิดยังไม่ออกเลยว่าจะกินอะไรนะ อยากกินโอวัลตินมีมั้ย
มีมั้ง
วันกินอะไรอ่ะ
ผมก็อยากกินชาเย็น
ชาเย็นโอ้โหหนาวขนาดนี้กินชาเย็นทุกคน มีโอวัลตินไหมที่นี่
ผม
ก็ถามให้ว่า
มีมันเขียนว่าโอวัลตินอยู่นะ
รวมกันไหมครับไม่รวมใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึง
มีอะไรบ้าง นี่ไงโอวัลติน
มันต้นสังกัดว่าใจแยก
แล้วพวกนี้จะกินอะไรอ่ะมันไม่เข้ามาเลย
ครับ นะ แล้วก็แป๊บนึงครับ
กินอะไร
อะไรสิครับ
สั่งมาเลย
ชาเขียว ชาเขียวชาเขียวเย็นนะครับ ครับผม กับเกี๊ยว แล้วก็เกี๊ยวทรงเครื่องนะครับ
ก็โอวัลตินร้อน ไม่ว่าใครกิน
เนี่ยใจไม่ได้กินนะ
โอวัลตินโอวัลตินนะ
โอวัลตินร้อนเย็นแล้วก็โอวัลตินเย็น
เย็น เย็น
อ๋อ เกี๊ยวสอง
มีขนมปังไหม
ไม่
มีข่าวว่า
เท่าไหร่ครับผม
มีขนมปังปิ้งไหมคะ
แล้วก็
75 อยู่ครับผม
มีครับผม
เอาขนมปังปิ้งสตรอเบอรี่
อ๋อไม่ แป้งขนมปังปิ้งสตรอเบอรี่ได้
แล้วก็นมสดทุกคนค่ะเราก็ไปนั่งรอกันนะคะไปรออาหารกัน
เดี๋ยวไว้ เย็น ไม่มีครับ
เปียก เงื่อนคนออก
นั่งไหนอ่ะ
ไม่มีแต่
อะไร นั่งตรงไหน ทำไมมันเปียกอ่ะ เปียกอ่ะ ตรงนี้ดีกว่า โอ้โห ก็คือ ไม่ตรงนี้ก็ได้นะ ทุกคนเราก็ นั่งรอนะคะรอเขาเรียกนะคะ ค่ะทุกคนระหว่างเรารอของกินนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบริเวณรอบๆของที่นี่กันนะคะว่า บรรยากาศจะเป็นยังไงจะสวยแค่ไหนอะไรอย่างนี้ ก็ ไปกัน ไป ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ของกินกันแล้วนะคะนี่ ก็มีน้ำอากาศเย็นๆแต่กินน้ำเย็นนะทุกคน ก็มีเกี๊ยวนะเกี๊ยวทรงเครื่องแล้วมีขนมปังปิ้ง นี่ของเราก็จะเป็นโอวัลตินโลนะทุกคนอากาศมันเย็นๆก็เลยอยากกินอะไรร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนยังไงแบบก็ขอตัวกินก่อนนะคะ เดี๋ยวมันรอขอตัวไป ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ พวกเราก็กินอิ่มกันแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แบบด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่อง WM Channel ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย ค่ะ